สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงรีวายผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ของเรานะคะแพ็คนี้เป็นงานร้อยตัวบวกลบนะคะลูกค้าค่ะราคา แปดพัน บาทจำนวนอยู่ที่อ่ะจำนวนร้อยตัวบวกลบนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนประมาณการที่ แปดสิบบาทนะคะอ่ะบ่ายๆมาก็จะง่วงหน่อยๆนะคะ
แปดสิบบาท งงงนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะงงงงวยงวย
เป็นงาน รีวายค่ะพี่กล้วยจ๋าเป็นรีวายล้วนนะคะ
อ่ะ
เป็นรีวายล้วนแต่เป็นของผู้หญิงนะคะสวยๆเก๋ๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีทรงอะไรบ้างนะคะ
ใช่แล้ว อ่ะ ทรงยังไงสียังไงไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะลูกค้าคะอ่าเขามีคะให้เลยนะคะเรื่องไซส์เนาะตัวนี้เอวเท่าไหร่นะยี่สิบแปด
ใช่ค่ะ อ่ะ
อ่าอย่างตัวนี้ยี่สิบแปดนะคะสาวไซส์ เอส ทั้งหลายนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางทีอาจไม่ได้ให้ดูอ่าแบรนด์นะคะ แต่ว่ายังคงเป็นรีวายนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ใช่
อันนี้เป็นรีวายทุกตัวนะคะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
อ่าแจ้งไว้ก่อนอาจจะมีหลุดบ้างตัวของตัวอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นงานที่เรารีวิวครั้งแรกเห็นพร้อมกันครั้งแรกเลยค่ะลูกค้าจ๋าป้าทั่วประเทศเลยนะคะ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ ทั่วประเทศ เห็นพร้อมกันครั้งแรกทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลย
อ่านะคะลูกค้าค่ะอ่ะสวยนะ
อ่ะสวยเลย
พี่ว่าสวยนะ
เอาเรื่องทรงขาสวยนะ
ใช
เป็นแบบว่ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีขาม้าประมาณเท่าไหร่
่ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีนะคะ
ลูกค้าค่ะส่วนเรื่องทรงก็คงคะแหละ
อันนี้เอวสามเอ็ดค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะทรงขาก็คงคะมาแหละนะคะลูกค้าค่ะไซส์ก็คะมานะคะแต่เป็นงานผู้หญิงล้วนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงทุกตัวนะคะ
ใช่แล้วนะคะมีประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะลูกค้าค่ะว่าจะเป็นงานแพ็คหนึ่งร้อยตัวแต่อาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะเผื่อเขานับพลาด
ใช่ค่ะ เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสองอ่ะแล้วแต่นะคะ
ค่ะเผื่อเขานับพลาดนะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยพี่กล้วยตัวนี้สวยจังเลยเป็นเอวสูงอ่ะเป็นทรงลุง
โอ้ชอบ ชอบสีนี้
สวยเนาะ
สวย
อุ้ยถ้าหนูใส่ได้นี่สวยเลยลูกค้าจ๋าแต่ว่านี้เป็นไซส์ M นะคะเดี๋ยวขอดู
อ่ะเราต้องลดหุ่นเพื่อใส่ตัวนี้ให้ได้ค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะพี่กล้วยค่ะประมาณอีกห้าปีเจอกันนะคะ
ใช่เหรอคะ
อันนี้รุ่นห้าห้าหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหนูจะดูเอวอะไม่มีนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ไม่มีไม่มีขนาดไซส์เอวบอกอุ้ยแต่สวยอะ
โอ้มีหอดรุ่น มีไหมคะน้ำ อ๋อ สวยมาก
ทรงลุงค่ะลูกค้าจ๋าสวย
ชอบทรงนี้สวยมาก
สวยเนาะสวยเลย
อ่ะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้า skinny นะคะตัวนี้เป็นงาน skinny นะคะเป็นผ้ายืดนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้ก็สวยเหมือนกันใส่แล้วก็คือเข้ารูปนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะนะคะเขายืดตามตัวเลย
ตัวนี้คะนะคะลูกค้าจ๋าคะคะทรงคะไซส์มาเลยนะคะลูกค้าจ๋าคะสีนะคะสีแบบว่ามีมาหมดสีเข้มสีอ่อนสีซีดยีนสนิมนะคะลูกค้าจ๋ายังมีเป็นสีเขียวแบบนี้มาด้วยแต่ยังคงเป็นที่เนื้อผ้ายีนนะคะแล้วก็เป็น
จ้ะ อ่ะ แม่นค่ะ
รีวายผู้หญิงนะคะทุกตัวนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ
สวยๆเก๋ๆ
สวยอ่ะลูกค้าค่ะส่วนเปอร์เซ็นต์เสียหายก็อาจจะมีบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์บริษัท BUC เราเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะอุ้ยห้าศูนย์ห้า
ค่ะ เอาตกใจเบิด
ห้าศูนย์ห้าลูกค้าจ๋า
ว่ามันหาศูนย์หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นกันจะมีหรือเปล่าของผู้หญิงเขามีไหมคะห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ น่าจะไม่นะ
มีไหมคะน่าจะมีนะคะลูกค้าจ๋าน่าจะมีนะคะ
น่าจะ ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะสวยๆเลยสวยๆกันเลยสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าค่ะเป็นงานรีวายผู้หญิงนะคะราคาเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะมีประมาณหนึ่งร้อยตัวบวกลบนะคะต้นทุนประมาณการที่แปดสิบบาทนะคะลูกค้าค่ะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญนะลูกค้าค่ะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น มีแค่กระสอบรีวิวเท่านั้นนะคะ
มีกระสอบนี้กระสอบเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะมีกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ
F ได้เลยหมดแล้วหมดเลยเป็นงานตัวใหม่ด้วยที่เรานำเข้าพี่กล้วยจ๋าไม่เคยเปิดรีวิวเลย
อ่ะ ใช่ค่ะเป็นงาน อ่า ยู เอส เอ Lot อาร์ เค ของเรานั่นเองนะคะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวและมาครั้งแรกด้วยนะคะบ่อกเลยนะคะสุดคุ้มมากนะคะตัวนี้เนาะ
ใช ค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้ เอว ยี่สิบหกค่ะ
อ่ะ
อันนี้ เอว ยี่สิบหกมีมาค่ะลูกค้าจ๋า
สาวไซส์ S สาวไซส์ S นะคะ
มีมาหมดมีมาทุกไซส์
เนาะ
S M L มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่อง Made in เราไม่ได้ระบุนะเป็นงานอเมริกาก็จริงแต่ว่าเรื่อง
อุ้ยสีดำ ใช่
Made in เราไม่ได้ระบุนะคะลูกค้าจ๋าป้ายรีวายค่ะ
อ่าเราไม่ได้ระบุเนาะมาจากไหนบ้างเพราะว่าฐานผลิตเขามีทั่วเอ่อทั่วโลกนะคะลูกค้าค่ะมีทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากขายงานยีนแต่ว่าไม่รู้จะขายยีนอะไรไม่รู้จะขายตัวไหนลูกค้าจ๋ารีวายเป็นหมวดหนึ่งที่แนะนำเพราะว่ารีวายเขาคือแบรนด์เขาขายตัวเขาเองอยู่แล้วใครๆก็รู้จักค่ะลูกค้าจ๋ารีวายนะแค่พูดชื่อก็รู้จักแล้วอะ
อุ้ยสีดำ ค่ะ ได้ อ่า อ่าใช
ลูกเล็กเด็กแดง่ยังรู้จักค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่เล่นกางเกงยีนก็จะรู้จักก็จะขายง่ายนะคะอันนี้เอวยี่สิบแปดค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อ่าถ้างานมือหนึ่งก็ชัวร์ๆก็สองพันพันสองพันอัพอยู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะแต่ต้นทุนของเราตัวนี้เพียงแค่แปดสิบบาท
โอ้ใช่ค่ะ ต่อตัว
แปดสิบบาทต่อตัวเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะสุดคุ้มมาก
ใช่ค่ะ คุ้มมาก
นำไปขายเอาต่ำๆก็คือร้อยเก้าเก้า
ห้าห้าศูนย์
ร้อยเก้าเก้าได้สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยได้นะคะลูกค้าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาตลาดก่อนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าพี่กล้วยห้าห้าศูนย์หนูก็มา
อุ้ยก็สวยแท้
ห้าห้าหนึ่งหนูก็มาห้าศูนย์ห้าหนูก็มีหลากหลายรุ่น
เอา เอาก็มาเดเบิงไห้บะนี้
มีเยอะเลยลูกค้าจ๋ามีหลายรุ่นเลยนี้เอวยี่สิบหกนะคะ
อ่ะ ไซส์พี่ก็มีเยอะนะน้ำค่ะไซส์พี่ก็หลายตัวเด้อนะคะที่ผ่านผ่านไป
ใช่ค่ะอาจจะสุดที่ประมาณไซส์พี่กล้วยเนาะ
อ่าอุ้ย
ไซส์หนูไม่ค่อยมีนะคะลูกค้าจ๋าไซส์หนูไม่ค่อยมีนะ
อุ้ยตัวนี้ไหมใหม่เป็น skinny ด้วยค่ะโอ้ skinny ตัวนี้สวยมาก
เออนี่ก็สวย แนะนำหนูว่าทรงขากำลังดีเลยอะ
เนาะ
ทรงขาสวยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระบอกเล็กเป็นกระบอกใหญ่เป็นขาเดฟนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีขาม้าติดมาบ้างแบบนี้เนาะ
ใช่นะคะอุ้ยสวยเนาะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ม้าใหญ่นะนี่สวย
ค่ะเหมือนเล็กๆพอดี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 
ใช่ค่ะกำลังสวยเลยลูกค้าจ๋า
อุ้ย
ใครที่ชอบรีวายแนะนำนะคะหมดแล้วเด้อหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่รองานรีวายผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋า
แนะนำเลย ใช่แล้ว ค่ะ
แปดพัน บาทอะพี่กล้วยคุ้มมากนะคะ
คุ้มมากลูกค้าค่ะงานแพ็คร้อยตัวนะคะ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะบึง
อันนี้เอวยี่สิบเจ็ดค่ะ
โอ้ยคุณนะ
เรื่องไซส์คะมาหมดเลย
สวยอะ ใช
สว่ยด้วย
มันคือค้าไซส์และที่สำคัญคือแบรนด์เขาขายตัวเองในตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาขายตัวเองในตัวอยู่แล้วนะคะรีวายใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะขายง่ายนะคะตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มีเป็นทรง skinny ด้วยนะคะพี่ก้อยค่ะเป็นทรง skinny ติดมาด้วยนะคะแต่ว่าลูกค้าจ๋าตัวนี้เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานก๊อปนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
อันนี้เอว่ยี่สิบสี่ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
อุ้ยจะตกงามๆจะตกสวย
เห็นเลขป้ายเอวก็จะพยายามบอกลูกค้านะคะว่าประมาณไซส์ไหนเนาะจะได้แบบว่าเห็นภาพนะคะลูกค้าจ๋าว่าเอวอยู่ประมาณที่เท่าไหร่
ๆอ่า ตัวนี้อะไรนี่ ห้าหนึ่งห้าป่ะ
ป้าห้าหนึ่งห้าหูห้าศูนย์ห้าอีกแล้วค่ะพี่ก้อยจ๋า
เอาคือหลายโตแท้
ห้าศูนย์ห้าอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เจ้าของก็ได้หลายโตแท้นะคะ
ป้าสีสีเข้มมากลูกค้าจ๋าห้าศูนย์ห้าตัวนี้
เนาะ ลูกค้ามาให้พี่ชอบสีนี้
สวยมาก
พี่ชอบสีอ่อน
หนูชอบสีเข้มได้หมดไปด้วยกันได้
อ่านะไม่ต้องแย่งกัน
ไปด้วยกันได้ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแย่งกันนะพี่ชอบสีอ่อน
ห้าหนึ่งศูนย์โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วสลับที่กันโต๊ดนิดนึงห้าหนึ่งศูนย์นะเป็น
อ่า
skin นะคะด้วยแต่เป็น skinny นะคะตัวนี้
อ่ะ เป็นงานสกินนี่นะอู้สีเขียวก็เท่แท้
สวย สวยเลยค่ะจ๋า
อ่ารีวายสีเขียวจ้าบอกก่อนนะคะสวยมาก
อันนี้ก็รีวายนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะสวยเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า
รีวายไหมคะ อ่านะคะรีบเลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะรีบ
แนะนำเลย
เอฟ เลยนะคะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะงานตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ
แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะหมดแล้วนี่รออีกสักพักเลยนะคะลูกค้าจ๋ากว่าจะเข้ามาใหม่นะคะที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
มันหลากหลายรายการอุ๊ย เอล สามสิบสองลูกค้าจ๋า
อ่า อ่ามีมีนะคะเจอใช่ค่ะ
ค้าจริงๆค้าจริงๆเรื่องไซส์นะคะ
เขาดีตรงที่ค้าไซส์มาให้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็เป็นรีวายทุกตัวด้วยสุดคุ้มมาก
สวย ใช่ค่ะ
แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะเน้นย้ำเลย แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะมีแบบทรงแต่งขาดมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขาดนะแต่เขาแต่งนะคะอ่ะเอลยี่สิบหกค่ะลูกค้าจ๋านี่เหมือนเป็น
ค่ะ อ่ะ
skinny นะคะ
สีดำก็สวยนะสีดำก็ใส่ทำงานได้เด้อ
ใช่ค่ะ
ใส่ทำงานได้นะคะดูเรียบร้อยดูสุภาพเรียบร้อยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะสีดำแบบนี้ก็มีค่ะลูกค้าอุ้ยนี่เหมือนไซส์หนูพี่กล้วยได้แล้ว
อ่า
เหมือนเหมือนไซส์หนูมาใช่ค่ะเหมือนไซส์หนูมาแล้วนะคะ
มีแล้วเจอเนื้อคู่แล้ว เจอเนื้อคู่ไปแล้วอันนี้พี่ห้าห้าศูนย์ค่ะน้องค่ะ
อ่าห้าห้าศูนย์ก็มา
พี่หอหาหาศูนย์
หลากหลายรุ่นเนาะ
ใช่
หลากหลายรุ่นเลยค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้
ค่ะ
L สามสิบค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าเอวก็คะอย่างที่แจ้งเลยไซส์คะนะคะทรงขาคะนะคะ ลูกค้าค่ะสีเข้มสีอ่อนนะคะคะมาให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะใครที่สนใจสามารถ เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า หนูพี่กล้วยค่ะ
ค่ะ
หนูมีรุ่นแบบเอวยางยืดด้วย
อุ้ย skinny บอก
นะคะเป็นเอวยืดด้วยเป็นใช่ค่ะยังเป็นรีวายนะคะ
อุ้ย เอาก็สวยแถบตัวนั้นเป็นเอวยางยืดสวยแถบนะคะอุ้ยมีค้ามาจริงๆนะคะ
สวยเลย
ตัวนี้สุดคุ้มเลยพระทรงมาให้เลยแต่ยังคงเป็นรีวายล้วนนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเป็นรีวายทุกตัวนะคะ
อ่านะคะอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวเรารีวิวให้ลูกค้าดูประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยวที่เหลือให้ลูกค้าไปรู้ด้วยตัวนี้ก็สวย
ค่ะ เนาะนี่ก็สวยนะคะ
ทรงสวย
ลูกค้าค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้ารื้อดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะ หมวดนี้เป็นกางเกงรีวายผู้หญิงนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค นะคะ อ่าตัวนี้ราคา แปดพัน บาทนะคะ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าค่ะ ต้นทุนต่อตัว แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ